โต๊ะเต็มเหรอ
สั่งได้เลยครับผมบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่เกี๊ยวหมูเกี๊ยวปลาวุ้นเส้นมีขาวมีเหลืองยำแห้งยำน้ำน้ำใส
ครับ มาล่ะ เนี่ยครับขอถามหน่อยครับว่าใครชื่อเจเล็กครับ
เล็กไม่มีครับเล็กไม่มีครับเล็กไม่มีครับ
เอ้ยเจ๊แดงพูดผิดเนี่ยโอ้โห ท่าแดมสวัสดีครับพบกับผมติ้วใน Mat-Tew Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีที่นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดอยู่ร้านหนึ่งผมเคยมากินแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปกินอีกนะครับเพราะครั้งที่แล้วมาแล้วไม่ได้ถ่ายอะไรเลยครับมัวแต่กินอย่างเดียวเพราะมาอร่อยมากตอนนี้คนไม่เยอะมากละเพราะว่าผมมาบ่ายจะบ่ายสองไม่รู้หมดหรือยังนะครับแต่ว่าร้านนี้อร่อยจริงๆครับก๋วยเตี๋ยวเจ๊แดงท่าใหม่จันทบุรีครับเข้าไปข้างในกันเลยครับ จะพาไปดูว่าเขางกมากก๋วยเตี๋ยวอะไรมีหมูชิ้นเดียวไปดูกันครับให้หมูกี่ชิ้น
ชิ้นเดียว
ไหน
อันใหญ่มาเล่งเท่งเลยนะคะ
อะไรนะคะ
อันใหญ่มาเล่งเท่งเลยนะคะ
เออนะครับ
สั่งกินไหมคะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับร้านนี้ ผมอ่า
ร้อนอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้รสชาติเป็นไงบ้างคะ
อ่าย่อย
ไม่พลาดไม่พลาด ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่สุนะครับ
ค่ะ
พี่สุเนี่ยผมมาครั้งแรกผมแบบประหลาดใจมากเลยเพราะว่าพี่สุความจำดีมาก ต้องถามก่อนว่าสูตรเนี้ยมีความเป็นมายาวนานแค่ไหน
ค่ะ นานมากเลยนะพี่ก็โตมากับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็ถ่ายทอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงรุ่นพี่พี่ก็ปรับปรุงทุกอย่างนะตอนแรกๆอ่ะมันจะไม่ขนาดเนี้ยนะพอถึงรุ่นพี่พี่ก็ปรับปรุงให้มันหมูแผ่นใหญ่แล้วมันจะมีพวกเป็นทะเลทะเลหมูสับแต่ตอนนี้มาแบบเนี้ยมันก็จะได้เครื่องเหลือหมูสับกับลูกชิ้น
อืม อืม อ่า อ่า โอ้แค่นี้ก็อร่อยแล้วครั้งที่แล้วผมมากินแล้วแต่ผมแบบไม่มีเวลาถ่ายเพราะมันอร่อยจนหยุดไม่ได้จริงๆที่นี้
อืม
มาได้ตั้งแต่กี่โมงครับ
พี่เปิดแปดโมงเช้าแต่ถ้าช่วงที่จะแน่นเครื่องแน่นคือให้ช่วงห้ามเกินบ่ายห้ามเกินบ่ายโมง
ครับ ห้ามเกินบ่ายโมงจะเครื่องแน่นแล้วปิดปิดกี่โมง
ใช่ ปิดบ่ายสอง
ปิดบ่ายสองก็เวลาประมาณนี้นะครับ
ใช่ประมาณนี้เลยค่ะ
ครับแต่ถ้าไม่เหลืออะไรถ้ามาแล้วต้องกินนะเพราะว่าอร่อย ครับร้านนี้บอกเลยว่าอยู่ที่ท่าใหม่นะครับถ้า search ต้อง search ว่าท่าใหม่ noodle เป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่าผมไป search ภาษาไทยแล้วอ่ะมันพาไปที่อื่นฮะ
เหรอ
ใช่ครับต้องเขียนว่า T H A M A I Noodle ครับ by เจ๊แดงจะขึ้นที่นี่เลย
ใช่แล้วบางทีถ้ามันมันมันมีในเพจสองเพจนะมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊แดงท่าใหม่กับร้านก๋วยเตี๋ยวท่าใหม่มีสองเพจ
อ่า ใช่ครั้งที่แล้วผมหลงไปนู่นเลยครับไกลมากๆใช่ครับ
ออกไปเขาแก้วใช่ไหม เออ
ไปอยู่ในตลาดแต่ตอนนี้วันนี้ไม่หลงเพราะว่าตั้งใจมานะครับยังไงใครผ่านมาท่าใหม่ต้องแวะกินนะมีหมูเต๊ะก็มีนะครับก็มีแบบพวกชาเย็นแบบโบราณพวกชาโบราณแล้วก็มีนะฮะคนเยอะหน่อยแต่ว่ารับรองว่าร้านนี้มีทีเด็ดคือ พี่สุแน่นอนครับเพราะว่าพอมาถึงแล้วพี่เขาจะจำแบบแม่นมากๆบอกเลยว่าพูดก็ไม่ต้องเชื่อเลยครับต้องมาเลยครับคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนนะครับก็ไปเที่ยวกับผมนะครับ
ถ้าพี่ว่างนะ
โอเคครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Mat-Tew Channel แล้วก็เพจ Facebook Mat-Tew Channel นะครับ กดยากหน่อยแต่กดให้หน่อยนะครับ วันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับเซอร์ไพรส์ใช่ไหมจริงๆวันนี้ผมอ่ะ จะต้องกลับแล้วแหละแต่ว่าผมยังอยากกินก๋วยเตี๋ยวเจ๊สุกอยู่เมื่อวานนี้นะครับที่ร้านร้านชื่ออะไรนะมะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเจ๊แดงท่าใหม่ใช่ไหมเออที่เมื่อวานเราไปถ่ายกัน วันนี้เราจะตามไปกินเพราะว่าเราอยากจะกินแบบครบเครื่องคือเมื่อวานอ่ะไปถึงกุ้งก็ไม่มีอะไรก็ยังไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ ขอกลับไปย้อนรอยจัดเต็มอีกสักครั้งก่อนกลับบ้านนะครับ ตามไปกินครับผม โต๊ะเต็มเหรอ
สั่งได้เลยครับผมบะหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่เกี๊ยวหมูเกี๊ยวปลาวุ้นเส้นหมี่ขาวหมี่เหลืองยำแห้งยำน้ำน้ำใส
ครับ มาอะไร มาอะไร
ตาลเอาเส้นเล็กแห้งค่ะ
เส้นเล็กแห้ง
ไม่ไม่ใส่ถั่วงอก
เล็กแห้งหมูสับไม่งอกอืม
ค่ะของหนูเล็กแห้งเหมือนกันใส่หมู
เล็กแห้งรวม
เล็กแห้งทะเลทะเลหมูสับแล้วก็ไม่ใส่ถั่วงอกใส่ผักกาดหนึ่งวัน
ทะเลหมูสับ ผักกาดแก้วจ้ะ
ค่ะ
ครับของผมเส้นเล็กต้มยำครับเล็กยำน้ำครับเป็นใส่
ผม ยำน้ำเป็นเครื่องทะเล
พวกเครื่องทะเลแล้วก็เส้นใหญ่แห้งครับ
เส้นเล็ก เส้นใหญ่หมดวันนี้
บะหมี่แห้งนะเมื่อกี้เห็นน่ากิน
เป็นหมี่เหลืองแห้งกับเส้นเล็กต้มยำน้ำ
ครับ ครับผม ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ ออกเลยไม่ใส่ผัก แล้วก็ไม่ใส่ เส้นเล็กเล็กต้มยำน้ำกับหมี่
ชามแรกมาแล้วนะครับเจ๊ทำถูกปะเนี่ย
ถูก
อันนี้ของใคร
ของตาล
ของตาลหูดูหมูเขามีการแสดงอะไรครับเนี่ย เฮ้ยทำอะไรอะ
หมูหาย
อะไรคะ
หมูหาย
ทำได้ไงเนี่ยคู่นี้ไม่น่าเชื่อ นี่นะครับชามนี้นะครับอุดมไปด้วยทะเลดูกุ้งดิ ตัวใหญ่มากเห็นปลาหมึกแล้วช็อกดีกว่า ใหญ่จริงร้านนี้เขาบอกว่าชิมก่อนปรุงนะผมไม่เคยปรุงเลยที่นี่เพราะมันอร่อยจริง กินกันดีกว่าไป
แห้งเล็กต้มยำ
อร่อย เออ อืมเออ
อืมอร่อย
ที่นี่อร่อยมากนะครับสำหรับเส้นบะหมี่เนี่ยเป็นแบบแบนๆนะสำหรับถ้าใครชอบแบบบะหมี่แบนแบบนี้นี่แนะนำเลยครับเมื่อกี้เจ๊แบบควักออกมาจากเก๊ะเลยนะแบบเป็นที่เก็บบะหมี่แจ๋วเลย ปลาหมึกโคตรดีอ่ะ ใหญ่ เฮียครับขอถามหน่อยครับว่าใครชื่อเจเล็กครับ
เจ๊เล็กไม่มีครับเจ๊เล็กไม่มีครับเจ๊เล็กไม่มีครับ
เอ้ยเจ๊แดงพูดผิดเนี่ยโอ้โห
เจ๊แดงฮะเจ๊แดง เจ๊แดงเป็นยายของ
อ๋อเป็นเป็นยายของเจ๊สุกนะครับอ๋ออันนี้ก็คือรุ่นที่
อ๋อเป็นรุ่นที่สองฮะรุ่นที่สอง ครับผม อันนี้รุ่นสามครับ
อันนี้รุ่นสามครับเฮียชื่อเฮียอะไรครับว่า
ครับผม อ่าผมเฮียเป้ครับ
เฮียเฮียเป้นะครับได้ครับอร่อยมากครับเฮีย
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ เฮ้ยเรียกเด็กเส้นมาวะคือขออะไรก็ได้อ่ะ ขอผักกาดได้ผักกาดเป็นต้นๆเลย โอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้วขอบคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับร้านนี้สุดยอดนะครับกลับมากี่ทีก็อร่อยนะครับเครื่องถึงอร่อยยังไงต้องรีบมาอย่างที่เจ๊เขาบอกนะครับใครมีโอกาสผ่านมาแถวท่าใหม่จันทบุรีจริงๆท่าใหม่มันอยู่ใกล้จันทบุรีนะเมืองจันทบุรีแล้วก็ใกล้เจ้าหลาวด้วยนะครับก็คือกลางๆขับรถมาไม่ไกลนะครับก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทานที่ได้นะครับยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับเพจ Mat-Tew Channel แล้วก็ช่อง Mat-Tew Channel นะครับกดยากหน่อยแต่กดให้หน่อยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย